เตรียมเปิดตัว realme GT5 Pro วันที่ 7 ธันวาคมนี้ พร้อมอวดดีไซน์กล้องหลังทรงพลัง ล่าสุดทาง Realme ก็ได้วันเปิดตัว realme GT5 Pro เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เผยข้อมูลเรื่องกล้องไปนะครับ โดยเรือธงรุ่นใหม่นี้จะเปิดตัวในวันที่ 7 ธันวาคม เวลา 14 นาฬิกาซึ่งตรงกับบ้านเราเวลา 13 นาฬิกาครับ ซึ่งในภาพทีเซอร์ก็ดูดุเดือด น่าดูเลยนะครับ เพราะเป็นภาพโมดูลกล้องหลังอลังการ และคำเปรยในภาพว่าที่ 1 ด้วยประสิทธิภาพและภาพที่ไม่มีใครเทียบได้ เรียกว่าเตรียมจัดเต็มทุกเทคโนโลยีแน่นอนครับ แบบนี้ตามข้อมูลก่อนหน้านี้ realme GT5 Pro จะมาพร้อมชุดกล้องหลัง 3 ตัว ที่มีเซ็นเซอร์ระดับสูงที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 808 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 355 และกล้อง Periscope 3 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 890 ส่วนชิปเซตก็จะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 รุ่นล่าสุด ให้แรมสูงสุดถึง 24 กิก เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อละครับ ว่าจะมีสเปคอะไรเผยออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ